วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ เอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม วันนี้ผมพามาดูที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงครับคือที่ดินที่ผมยืนอยู่ข้างหน้านี่เลยนะครับผม ซึ่งที่ดินแปลงนี้นี่ที่เราเห็นอยู่นี่เลย ซึ่งที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินทำนานะครับแต่ตอนนี้ที่ดินแปลงนี้เอ่ออยู่ในเขตของอำเภอตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ซึ่งบริเวณนี้ส่วนมากเลยก็จะทำนาแล้วก็ทำอ้อยนะครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้ ยี่สิบแปดไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวานะครับยี่สิบแปดไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวา อันนี้จะเป็นถนนสาธารณะนะครับ นี่ถนนสาธารณะส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนี่เป็นหินคลุก และเราก็จะติดคลองเป็นคลองเล็กๆคูน้ำเล็กๆนะครับด้านหน้าที่ ซึ่งตอนนี้กำลังเข้าหน้าฝนนะครับ นี่มันจะเป็นคลองส่งน้ำมาที่ดินแปลงนี้นะครับ นี่เลย ซึ่งตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยตรงเสาไฟเนี่ยตรงนี้คือลาดยาง ลาดยางนะครับลาดยาง ซึ่งถ้าเรามาจากทางนี้ตามกล้องผมนะครับเราจะเข้าถนนจากเส้นสามสามสาม เข้าจากถนนเส้นสามสามสามมาสัก สามจุดห้า กิโล ก็จะมาถึงที่แปลงนี้เลย สามจุดห้า กิโลเนี่ยก็จะจากถนนเส้นสามสามถนนหลักนะครับก็ที่เราเข้ามาเนี่ยก็จะมีพวกตลาดนัด ตลาดสด แล้วก็เอ่อตอนนี้กำลังสร้าง ซี เจ สร้าง ซี เจ นะครับ สำหรับถนนเส้นสามประมาณ สามจุดห้า กิโลครับก็มาถึงที่แปลงนี้เลย ใกล้ชุมชนนะครับแล้วก็ไฟฟ้านิดเดียวเองนี่นะครับที่เราเห็น แล้วก็มีไฟทางด้วย น้ำประปาก็นิดเดียวเองนะครับประมาณห่างจากลาดยางประมาณสี่สิบเมตรเนี่ยตรงนี้นะครับลาดยางแล้วก็จะเป็นหินคุกมา เลียบคลอง นี่นะครับ หินคุกมาเลียบคลอง เดี๋ยวผมบอกจุดสำคัญสำคัญตรงหน้าที่ก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าไปดูพื้นที่กัน ซึ่งพื้นที่ก็จะเริ่มจากจุดนี้นะครับนี่จุดนี้ที่ผมบอกนะครับนี่ตรงต้นสะเดาเลยนะครับซึ่งหน้ากว้างจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าเมตรประมาณราวๆประมาณเจ็ดสิบสองเมตรนะครับหน้ากว้างประมาณเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองเมตร หน้ากว้างนี่เดินดูตามผมเลย อันนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับตรงเนี้ย สาธารณะนะครับ แล้วก็มีของหน้าที่บรรยากาศดีครับบริเวณนี้บรรยากาศดี ซึ่งถ้าว่าที่ตรงเนี้ยเหมาะกับทำอะไรนะครับสำหรับผมเองเนี่ย เหมาะกับมาปลูกป่านะครับปลูกป่าทำสวนหรือว่าปล่อยให้พื้นที่ทำเช่าหรือว่าจะมาเลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นวัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือจะทำเป็นโคกเกี่ยวกับทำพืชผลเงี้ยก็เหมาะอยู่นะครับสำหรับพื้นที่แปลงนี้ เดี๋ยวบอกราคาพื้นที่แปลงนี้นะครับ ยี่สิบแปดไร่เนี่ยเก้าสิบเจ็ดตารางวาเนี่ยขายไร่ละหนึ่ง แสนแปดนะครับ แสนแปด หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทสำหรับที่แปลงนี้นะครับถือว่าถูกมาก แล้วก็น้ำไฟนี่นิดเดียวเอง แล้วก็มีคันคลองอยู่หน้าที่ซึ่งที่ของเราเนี่ยจะมาถึงบริเวณนี้ เจ็ดสิบกว่าเมตรนี่นะครับ เนี่ย เนี่ยตรงนี้นะครับ แล้วก็ลึกไปยันนู้นเลย ที่แปลงนี้หน้ากว้างอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าเมตรแต่ลึกอยู่ประมาณสามร้อยเมตรส่วนด้านล่างอาจจะกว้างหน่อยด้านล่างจะกว้างอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตร แล้วก็จะห่างถนนลาดยางประมาณสี่สิบเมตร แต่ตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนมาเรื่อยๆนะครับเป็นชุมชนมาเรื่อยๆเนี่ยถนนหินคุกสี่สิบเมตรเองครับเนี่ยตรงเนี้ย น้อยเดียวเอง เมื่อเราที่เราติดถนนลาดยางครับง่ายๆนี่ก็จะเป็นคลองด้านหน้านะครับ เป็นคลองเล็กๆคูน้ำเล็กๆซึ่งบริเวณแถวเนี้ยถ้าทำจะทำการเกษตรจริงๆนะครับคือแนะนำเลยคือให้เจาะบ่อบาดาลนะครับเจาะบ่อบาดาล นี่ผมกำลังลงในพื้นที่ เนี่ยตรงนี้คือที่หน้ากว้าง ที่แปลงเนี้ยดูไม่ยากครับมันจะมีคันของมันอยู่ ยาวไปด้าน ด้านล่างที่เลย สำหรับที่แปลงนี้นะครับ ยมพาเดินดูไม่ไกลชุมชนนะครับ ซึ่งที่แปลงนี้ก็จะห่างจากเอ่อถนนเส้นสามสามประมาณ สามจุดห้า กิโลนะครับแล้วก็จะห่างจาก เอ่อโรงเรียนบรรทัดเสด็จโรงเรียนบรรทัดเสด็จนะครับ โรงเรียนบรรทัดเสด็จเอ่อตำบลสระแก้วอ่ะประมาณอยู่ราวประมาณสิบเจ็ดกิโล แล้วก็จะห่างจากตัวเมืองสุพรรณห่างจากตัวเมืองสุพรรณประมาณยี่สิบแปดกิโล แล้วก็จะห่างจากเซ็นทรัลวิเกตประมาณหนึ่งร้อยสิบกว่ากิโลประมาณหนึ่งร้อยสิบสอง สิบสามกิโลนะครับสำหรับที่แปลงเนี้ย นี่ผมกำลังเดินอยู่ที่แปลงนี้นะครับ และแปลงนี้จะห่างจากตัวอู่ทองเลยนะครับจากตัวอู่ทองเลย อำเภออู่ทองอะตัวอู่ทองเลยที่มีหอนาฬิกานะครับอยู่ประมาณราวๆประมาณสัก ยี่สิบกิโลเมตรนะครับจากตัวอู่ทองประมาณยี่สิบกิโลเมตร ซึ่งถนนเส้นสั้นลำซ้ำที่เราเข้ามาเนี่ย ก็คือเอาง่ายๆครับถ้าเราออกไปเนี่ยถ้าเราออกไปทางซ้าย เราก็จะไปตัวอู่ทอง ขึ้นไปทางนครปฐมแต่ถ้าเราออกทางขวาเราก็จะไปด่านช้างสระกระโจมด่านช้างนะครับ เนี่ยที่แปลงนี้ดูง่ายครับเราดูตามคันเลย แต่ที่แปลงนี้จะลึก คือง่ายที่แปลงนี้จะลึกไปยันด้านท้ายคือจะมีต้นในนี้อยู่ครับ ต้นยูคาอยู่ด้านท้าย คือง่ายนะครับแปลงนี้ค่ายกแปลงเลย ยี่สิบแปดไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวาเนี่ยไร่ละหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท คือหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทเนี่ยค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้นะครับแล้วก็โฉนดแปลงนี้เป็นครุฑแดงเนาะซอซี่นะครับ ซึ่งคนที่กำลังมองหาพื้นที่ประมาณนี้ราคาประมาณนี้ อ่าก็คือก็แนะนำเป็นแปลงที่แนะนำอีกหนึ่งแปลงนะครับ แต่บริเวณนี้ถ้าทำอะไรจริงๆอ่ะเออคือต้องเจาะบ่อบาดาลนะครับ เจาะบ่อบาดาล เนี่ยเราจะดูบรรยากาศรอบๆแปลงตรงนู้นเขาก็จะปลูกอ้อยนะครับ เนี่ยอย่างแปลงข้างนี้เขาจะมีห้างคันนา คือแปลงนี้ดูไม่ยากครับดูตามคันเลยเป็นพื้นที่โล่งๆซึ่งตอนนี้ที่จริงอะซึ่งที่ดินแปลงนี้ที่จริงเขาว่าทำนาอยู่นะครับแต่ตอนนี้คือมันเพิ่งจะเริ่มเข้าหน้าฝน ซึ่งบริเวณพื้นที่ตรงนี้ส่วนมากเขาทำกันจริงๆก็คือจะทำหน้าฝนหรือว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับพืชผลอะไรก็ตามแต่ต้องมีเจาะบ่อบาดาลนะครับสำหรับพื้นที่แปลงนี้ ก็เป็นแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปทรงของแปลงนะครับ อย่างในแปลงเนี่ยก็จะมีต้นมะม่วงต้นใหญ่อยู่ต้นมะม่วงต้นใหญ่อยู่เนี่ยนะครับนี่ก็คืออยู่ในที่แปลงนี้ แล้วก็ต้นตาลเนี่ยนะครับ บรรยากาศดีนะครับแถวนี้คือแถวนี้นะครับมันจะไม่มีไอเนี้ยครับจะไม่มีเกี่ยวกับพวกเออหลาหมูหลาไก่นะครับบริเวณเนี้ยอยู่ห่างไกลหน่อย เนี่ยนะครับ ใกล้แหล่งชุมชนมากๆเลยครับที่ดินแปลงเนี้ย ถือว่าราคาไม่แพง คือราคาแสนแปดเนี่ยราคาเราก็ต่อรองกันได้อยู่นะครับสำหรับที่ดินแปลงเนี้ย ให้ดูบรรยากาศ ดูง่ายครับดูตามคันส่วนที่ดินแปลงเนี้ยนู่นเลยจะไปถึงต้นยูคาไกลๆที่เป็นต้นสูงๆนะครับเอาง่ายที่เราจะไปสุดเขตตรงนู้น เดี๋ยวผมจะดูรูปแปลนนะครับที่ดิน เนี่ย ตรงนี้คือหน้าที่เนี่ยตรงนี้จะเป็นถนนลาดยางนะครับนิ้วผมชี้มาเนี่ยถนนลาดยาง ลงมาสี่สิบเมตรนี่ถึงที่เราเลย หน้ากว้างที่ผมเดินทีแรกประมาณเจ็ดสิบกว่าเมตรประมาณเจ็ดสิบสองเมตร แล้วลึกลงมาเนี่ยรวมๆกันแล้วก็อยู่ประมาณสามร้อยเมตร สามร้อยเมตร ส่วนด้านล่างเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตรเนี่ยพื้นที่ในตารางเรื่องนี้เลยครับสำหรับที่แปลงเนี้ย แปลงเนี้ยที่ค่ายแสนแปด ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคันคลองถ้าเราออกไปเนี่ยตามนิ้วผมนี่คือถ้าเราไปทางนี้เราก็จะไปดอนเจดีย์ได้ แต่ถ้าเราไปทางนี้ตามนิ้วผมนะครับตรงนี้เนี่ยมาจากถนนเส้นสั้นลำต้าประมาณ สามจุดห้า กิโลก็ถึงที่แปลงนี้เลย ซึ่ง สามจุดห้า กิโลนี่ก็จะเป็นลาดยางมาอย่างเดียว และต้นทาง สามจุดห้า กิโลนะครับก็จะมีพวกตลาดสด เอ่อมีตลาดนัดมีตอนนี้กำลังทำ ซี เจ แล้วก็มีร้านค้าสะดวกซื้อ ต่างๆมากมายแล้วก็จะมีพวกร้านในนี่เกี่ยวค่ายกับเออนี่นะครับรูปทรง นี่จะเป็นที่งี้ นี่นะครับ มันจะยาวหน่อย แต่ก็สวยครับที่ดินแปลงนี้ ราคาไม่แพงมาก คือเอาง่ายๆนะครับด้านหน้าก็จะมีร้านค้าร้านสะดวกซื้อมากมายแล้วก็จะมีร้านขายพวกวัสดุก่อสร้าง วัสดุพวกเอ่อการเกษตรนะครับสำหรับ ที่ประมาณไปอีกประมาณสามกิโลถึง สามจุดห้า กิโลนะครับ ไม่ห่างไกลชุมชน สำหรับคนที่จะมา ซื้อที่แปลงนี้สำหรับผมนะครับก็เหมาะกับทำการเกษตรเลย หรือว่าจะมีคนมีแปลนที่ว่าห้าที่ประมาณยี่สิบกว่าไร่หรือสามสิบไร่และห้าที่แบบ ทำ การเกษตรนะครับแปลงนี้ก็เป็นแปลงดีๆงามหนึ่งแปลงที่ผมแนะนำเลยนะครับ คือที่แปลงนี้จะยาวหน่อยผมอาจจะเดินไม่ถึง ไกลมากเนี่ย มันก็ไม่มากเท่าไหร่ครับประมาณสามร้อยเมตรก็ถึงต้นยูคา มาดูไม่ยากนะครับที่แปลงเนี้ย ที่ของเราก็จะเลาะคันมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็เนี่ยตรงนี้คันเนี่ยคันเนี่ยที่มีต้นเนี่ย ก็ซึ่งคันเนี่ยครับเลาะยาวไปเลย ดินชุ่มชื้นอยู่นะครับตอนนี้เพราะว่าบริเวณนี้ตอนนี้ฝนกำลังตกบ่อย ซึ่งที่ดินแปลงนี้จริงๆถ้าเราจะมาทำอะไรเราต้องเจาะบ่อบาดาลนะครับเจาะบ่อบาดาล เป็นแปลงดีงามหนึ่งแปลงครับ ที่บรรยากาศรอบๆเราจะเห็นว่ามันโล่งอยู่เนี่ยนะครับ คือง่ายมีแต่บ้านคน และใกล้ชุมชน ก็ถ้าใครสนใจที่ ยี่สิบแปด ไร่แปลงนี้นะครับ ยี่สิบแปด ไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวาไงก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ เอ็ม ค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด หรือว่าจะโทรมาสอบถามปรึกษาเรื่องที่ดิน หรือว่าชอบที่แปลงนี้หรือว่าแปลงอื่นๆหรือว่าจะปรึกษาเรื่องการถมดินถมดินขุดดิน หรือว่าอะไรก็ตามแต่ก็โทรมาสอบถามได้ผมก็มีคำปรึกษาให้นะครับ ก็โทรมาสอบถามกัน แล้วก็ถ้าใครมาซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับยี่สิบแปดไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวาทางเราเองก็จะมีข้องสัมมนาคุณนะครับก็เป็นการวาดรูปให้ วาดรูปให้ก็เป็นจะเป็นวาดรูปเหมือนหรือว่าจะเป็นวาดรูปทิวทัศน์ที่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 ซื้อไปหรือจะเป็นรูปอะไรตามก็ตามแต่นะครับ คือผมก็วาดให้ได้ทุกแนวนะครับผม ก็จะเป็นข้องสัมมนาคุณเป็นของขวัญละกันแต่รูปที่เราวาดให้เนี่ยเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรใดๆใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูบรรยากาศเนี่ย โล่งมากเหมาะกับทำการเกษตรโดยตรงเลยครับ ดูไม่ยากครับพี่ตรงนี้ หน้ากว้างเจ็ดสิบกว่า ด้านล่างหนึ่งร้อยสามสิบห้าลึกประมาณสามร้อยนะครับสำหรับที่แปลงเนี้ย เพราะว่าตอนนี้ดินมันกำลังนิ่มอยู่นะครับฝนมันตกมาผมอาจจะเดินไปไม่ถึงหรอกครับ เนี่ยเดินอย่างยวบอยู่เลยครับตอนนี้คือเท่านี้ตอนนี้ตอนนี้บริเวณนี้นะครับคือฝนกำลังตกบ่อย ตกแทบทุกวันนะครับบริเวณเนี้ย ก็เดี๋ยวผมย้ำอีกรอบนะครับสำหรับที่แปลงนี้ที่ผมยืนอยู่นี่เลยคือค่าที่ดินยี่สิบแปดไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวานะครับอยู่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี จุดห่างจากจุดสำคัญสำคัญผมก็บอกไปตามในคลิปแล้วนะครับ ยี่สิบแปดไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวาเนี่ยเราค่าอยู่ไร่ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทไร่ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้โฉนดเป็นครุฑแดงนอซ่อซี่นะครับแปลงนี้ครุฑแดงนอซ่อซี่ ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้ก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เอ็ม ค่าที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม และที่บริเวณนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำไม่ท่วมแน่นอน ก็อย่างแปลงนี้ถ้าจะมาทำการเกษตรจริงๆเราแนะนำให้เจาะบ่อบาดาลนะครับเจาะบ่อบาดาล ก็คือน้ำก็จะดีมากเพราะบริเวณนี้เจาะบ่อบาดาลกันเยอะครับ สามารถใช้น้ำบ่อบาดาลกัน เราสนใจไงก็โทรมาสอบถามกันได้แล้วก็มีบริการร่างการค่ายหรือว่าจะเป็น สอบถามเรื่องที่ดินหรือว่าจะเป็นปรึกษาเรื่องการถมดินหรือว่าอะไรก็ตามแต่หรือจะสอบถามเรื่องพื้นที่ที่ดิน เอ่อแบบไหนอะไรยังไงก็โทรมาสอบถามกันได้เบอร์ตามที่ผมให้ไปเลยก็คือศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด แล้วก็อย่าลืมเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเยี่ยมชมเข้ามา ดู channel ของเอ็มขายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อนะครับผม ก็เวลาเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมเลยคือกดกระดิ่งติดตามนะครับจะได้ทันคลิป ขายที่ดินที่ผมเอามาลงให้ดูกันถ้าชอบคลิปไหนก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับผม เบอร์โทรตามเบอร์โทรก็ตามที่ผมลงไปให้เลยนะครับ ยังไงก็โทรมาสอบถามกันก็มีที่ดิน ดีๆงามๆสวยๆนะครับมาให้เลือกสั้นเออให้ดูกัน แปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงที่สวยงามแล้วก็บรรยากาศก็ดีมากนะครับผม ทำให้ห่างไกลจุดพลมากครับ แปลงนี้ถ้ามาดูที่จริงดูไม่ยากครับแปลงนี้ดูง่ายมาก บางทีเราอาจจะเดินไม่ทั่วถึงแต่แปลงเราเวลามาดูจริงๆมันแปลงแปลงคือมันดูง่ายครับคือ ขอบเขตของเขามันจะมีคันของเขาอยู่นะครับสำหรับที่ดินแต่ละแปลง ให้ดูบรรยากาศอีกรอบนะครับ ก็เหมาะกับปลูกป่าปลูกสวนหรือว่า จะคิดมาทำอะไรก็ตามแต่ก็เหมาะอยู่นะครับสำหรับที่แปลงเนี้ย สนใจไงก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ เบอร์ตามที่ผมลงไปเลยศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เอ็ม ค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม ยังไงวันนี้ ผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับผม